สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องเล่ารอบโลกกับน้ำค่ะ
และผมกรณ์ครับ วันนี้บอกเลยว่าต้องหยุดทุกกิจกรรมที่คุณทำอยู่ครับ แล้วหันมามองกราฟราคาทองคำตรงหน้าเดี๋ยวนี้เลยครับน้ำ
ใช่ค่ะพี่กรณ์วันนี้ตลาดทองคำเดือดมาก การพุ่งขึ้นเกือบ 300 จุดในวันเดียวเนี่ย น้ำว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะคะ หลายคนตอนนี้พอร์ตเขียวก็ยิ้มแก้มปริ แต่หลายคนก็นั่งกำหมัดเพราะตกรถ หรือบางคนกระโดดใส่ไปแล้ว ตอนนี้เริ่มหนาวๆร้อนๆบนยอดดอย
ถูกต้องครับ การขึ้นครั้งนี้ไม่ใช่โชคช่วย แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุด หรือ Red Alert ที่ตลาดกำลังกรีดร้องบอกเราว่า กฎการเงินโลกกำลังถูกเขียนใหม่ในคืนนี้ครับ
โห ฟังดูน่ากลัวมากค่ะพี่กรณ์คำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดตอนนี้คือ มันจะไปจบตรงไหน และทำไมมันถึงขึ้นแรงขนาดนี้คะ
เพื่อให้เข้าใจภาพใหญ่ เราต้องรู้จักคำว่า risk repricing หรือการตั้งราคาความเสี่ยงใหม่ครับ ปกติเงินทุนจะวิ่งหาผลตอบแทน search for yield แต่เมื่อวานนี้ตลาดสับสวิตช์เข้าโหมดเอาตัวรอดหรือ capital preservation ทันที
ก็คือจากที่เคยกล้าเสี่ยง ตอนนี้กลัวจนต้องขนเงินมาหลบภัยในทองคำสินะคะ
ใช่ครับ ชนวนเหตุคือความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและอิหร่าน ที่ตลาดมองลึกไปถึงความเสี่ยงสงครามระดับภูมิภาคทำให้เกิด panic buying ในเชิงโครงสร้าง กองทุนทั่วโลกต้องรีบแย่งกันซื้อประกันภัยใส่พอร์ตตัวเองครับ
มิน่าล่ะกราฟถึงพุ่งเป็นเส้นตรงไม่ยอมย่อเลย แต่พี่กรณ์คะ นอกจากเรื่องสงครามแล้ว ยังมีปัจจัยอื่นอีกไหมที่ดึงราคาทองอยู่
มีอีก 2 อำนาจมืดครับน้ำ อย่างแรกคืออาการป่วยของดอลลาร์ หรือ Dollar Disorder ดัชนี DXY อ่อนค่าลง พฤติกรรมดอลลาร์เริ่มเพี้ยน ตอบสนองต่อการเมืองมากกว่าเศรษฐกิจ ทำให้ทองคำดูเปล่งประกายขึ้นในฐานะเงินที่แท้จริงครับ
และอีกอำนาจหนึ่งล่ะคะ
คือความสุดโต่งของความผันผวนครับ ข้อมูลล่าสุด ทองคำ rebound กลับ 5.4%ในวันเดียว ซึ่งแรงที่สุดนับตั้งแต่วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี 2008 แปลว่าตลาดตอนนี้ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์คลุ้มคลั่งครับ
โอ้โห แบบนี้ถ้าไม่มีแผนรับมือคือเข้าไปตายแน่ ๆ ทีนี้มาถึงไฮไลท์สำคัญค่ะพี่กรณ์คืนนี้ 4 กุมภาพันธ์ เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
คืนนี้มีระเบิดเวลาทางเศรษฐกิจ 4 ลูกครับน้ำ เริ่มตั้งแต่ 20นาฬิกา15 นาที กับตัวเลขจ้างงาน ADP ตามด้วย PMI ภาคบริการตอน 4 ทุ่ม และสต็อกน้ำมันดิบตอน 4 ทุ่มครึ่ง ตลาดอาจจะเล่นเกมสับขาหลอก ทุบให้หลุดแล้วลากกลับ ดังนั้นห้ามไล่ราคาเด็ดขาดครับ
งั้นขอแผนการเทรดแบบชัดๆ เลยค่ะพี่กรณ์สำหรับ Gold Spot เราควรอำพรางตัวยังไงดีคะ
ผมให้ไว้ 2 แผนครับ ให้ตลาดเป็นคนเลือก แผน A สายปลอดภัยรอช้อน อย่ารับมีดกลางอากาศครับ ให้รอราคาย่อมาที่โซน 4,900 หรือลึกสุดที่ 4,760 ดอลลาร์ เป้าทำกำไรมองที่ 5,990 และ 5,100 ครับ แต่ถ้าหลุด 4,620 ต้อง cut ทันทีครับ
แผน B สายลุยตามน้ำ ถ้าราคาสงครามแรงหรือดอลลาร์อ่อนจัด ให้รอราคายืนเหนือ 5,010 ดอลลาร์ให้ได้จริง ๆ คือปิดแท่งชั่วโมงยืนได้ ค่อยตามครับ เป้าไปไกลถึง 5,120 ถึง 5,260 นู่นเลย
ชัดเจนมากครับ แล้วสำหรับแฟน ๆ ทองคำแท่งไทยแหละครับพี่กรณ์ ตอนนี้ราคาประมาณ 74,100 บาท จะเอายังไงดีครับ
ทองไทยต้องระวังค่าเงินบาทด้วยนะคะ แผน A รอรับ รอแถวแถว 73,300 บาท ถ้าหลุดก็ไปรอ 71,200 บาทครับ แผน B เบรกแล้วตาม ถ้าราคาทะลุ 75,000 บาทแล้วยืนได้ เป้าถัดไปคือ 76,600 บาทครับ จุดยอมแพ้ของทองไทยคือ ถ้าหลุด 69,100 บาท ต้องถอยมาตั้งหลักครับ ถือเป็นคัมภีร์กันตายสำหรับคืนนี้เลยนะคะ สุดท้ายนี้พี่กรณ์มีอะไรอยากฝากเตือนสติพี่น้องนักลงทุนไหมคะ
จำกฎเหล็ก 5 ข้อไว้นะครับ 1. อย่าไล่ราคา 2. รอช้อนต้องใจเย็น 3. จะตามน้ำต้องชัวร์ 4. แบ่งไม้เข้าเสมอ และ 5. Stop loss คือเข็มขัดนิรภัยครับ การที่ทองพุ่ง 300 จุดมันคือโอกาสเปลี่ยนชีวิตครับ แต่ต้องมีสติครับ คนชนะไม่ใช่คนเข้าเร็วที่สุด แต่คือคนที่เข้าในจุดที่เสียเปรียบน้อยที่สุดครับ
คมกริบเลยค่ะ ใครฟังไม่ทันกรอฟังซ้ำแล้วจดตัวเลขแปะหน้าจอไว้เลยนะคะ คืนนี้ขอให้ทุกคนปลอดภัย พอร์ตฟ้ากันทั่วหน้าค่ะ สำหรับวันนี้น้ำและพี่กรณ์จากรายการเรื่องเล่ารอบโลกลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ